ใช่
รองเท้าพี่รองเท้าพี่น่ารักเปล่า
ระดับพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
รองเท้า รองเท้าพี่น่ารักชะมุดเลยอึชะมุดเลยอึมามิงอึแปลว่าอะไรเหรอ
อึเหรอ
นะ
ที่มันออกทางตูดเราอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมคนเยอะจังเลย
นี่น่ารักจังเลยอ่ะเรา
เอ่อ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะ
หนูชื่อหมวกฟางค่ะ
ขนมปัง
หมวกฟางค่ะ
ลูฟี่หรือเปล่าครับ
หมวกฟางค่ะ
หัวกวาง
หมวกฟาง
หัวฟาง
หมวกฟาง
หูฟัง
หูฟังก็ได้ค่ะ
แล้วน้องหูฟังมาทำอะไร
หนูมายืนค่ะ
โห
โอเคขอโทษที่ถามแล้วกัน
พวกพี่มาทำอะไรคะ
มาหาป้าให้มี
มา
มาหาป้าให้หมี
ถ
เขินเลยู
ก
มีหน้าตาเป็นยังไงคะ
เนี่ยผมสีแดงเนี่ย
สวัสดีค่ะมามี
นี่
อืม
สวัสดีครับ
มามี
คุณสามีซะแล้ว
มามี
จ๋าเลยจ๋า
เออมีมีมีผมครับมีผม
มามีมีลูกชายไหมคะ
นี่ครับสองคน
พี่พี่ชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อรูแปงครับแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งชื่อเจเล่
พี่โรแบงกับพี่เจเล่
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อหูฟัง
สวัสดีครับน้องหูฟัง
หนู อ่ะสรุปคือชื่อหมูฟางใช่ไหม
หนูชื่อหมวกฟางเดี๋ยวพี่เรียกหูฟัง
เอ้า
หมวกฟางเหรอใช่ปะถูกปะ
ใช่คะ
ใครตั้งชื่อให้หนูอ่ะ
หนูไม่ได้ตั้ง
อ๋อเหรอ
หนูเห็นเห็ดมันน่ากินหนูก็เลยตั้งชื่อเหมือนฟางฟางอะไรสักอย่าง แล้วมันก็เหมือนหมวกหมวกอะหนู
ก็เลย
สรุปเรา
ก็เลย
ตั้งว่าหมวกฟาง
ชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อหมวกฟาง
หมวกฟาง
หมวกฟางนี้หมวกฟาง
ฮะ
บอกฟาง
หมวกฟาง
ใช่ใช่
หมวกฟาง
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 อ๋อหมวกฟาง
วันนี้ไม่จบอ่ะถ้าถ้าเรื่องชื่ออะไม่จบแน่นอนอ่ะ
ชื่อ ไอ้ หนูเป็นสายจีนหรือเปล่าใช้สายจีนอะไรอย่างเงี้ยปะหมวกฟางอะไรเงี้ย
มันคืออะไรเหรอ
สวัสดีครับ
หนูไม่เคยดูหนังจีน
สวัสดีครับ
ใช่เหรอหนูเคยเรียนจีนเหรอ
เอ้า
หนูไม่เคยดูหนังจีนแต่หนูรู้จักนางพญาหัวขาวด้วยนะ
อุ้ยหนูรู้จักจอมยุทธไหม
หนูไม่รู้จัก หนูรู้จักแต่กลยุทธ์อะ
รู้จักอรยุทธ์ด้วย
ไม่ใช่ประยุทธ์
ฮะ
ไม่ใช่คนนั้น
อ๋อโอเค
เรามีม้ากับปลาหรือเปล่า
อืม
หนูไม่มีพ่อไม่มีแม่ค่ะ
อุ้ย
ว้าว
เราอยากได้ล็อกสาวพอดีหรือเปล่า
หนูจะมีพี่ชายเหรอคะ
อยากได้หรือเปล่า
เรามีพี่ชายหรือเปล่า
หนูไม่มี
อยากได้หรือเปล่า
แล้วถ้าหนูมีพี่ชายหนูต้องทำอะไรบ้าง
เอ้า
หนูก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
ทำไมทำไมมีแต่คนเบ้าใส่อ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
หมามิ
<laughs>
ทำไมมีแต่คนไม่พูดกับหมามิ
ครับพี่ว่าไงพี่ ว่าไงครับ
เรามาทำอะไรอ่ะ
มานั่งฟังเด็กพูดครับ
หนูโตแล้ว
มาด้วยกันใช่ไหม
ไม่หนูไม่
ไม่ใช่ครับ
หนูโตแล้ว หนูโตเป็นควายแล้วนะคะหมามิ หนูดูตัวเล็กใช่ไหมคะ หนูเป็นคนตัวเล็กก็ได้ค่ะหมามิหนูจะมีพี่ชายจริงๆเหรอ
ใช่นี่ไงพี่ชายสองโต
พี่ชายสองโตแล้วหมามิทำอะไรตรงนี้คะ
มหารักแรกพบ
แล้วถ้าไม่เจอล่ะ
ต้องหาต่อไป
หมามิมีลูกชายตั้งสองคนเนี่ย
ใช่
หนูอยากมีลูก
หนูอายุเท่าไหร่
หนูเหมือนเด็กอายุเท่าไหร่คะ
สองขวบไป
หนูตัวสูงกว่าพี่อีกนะ
หนูเป็นเป็นว่าเป็นเด็กโขงหรือเปล่า
เด็กโขงโขงนั้นมันแม่น้ำไม่ใช่หรอ
ใช่
ฮัลโหลหูฟังยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
อันนั้นโขง
โอ้ยหนูก็ยังอยู่สิ
ยังไม่ไปอีกเหรอเราติดใจอะไรนี่
เอาหนูไปก็ได้หนูไปก็ได้
เอาเราเล่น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 
หนูอายุเหมือนอายุเท่าไหร่คะ
เก้าขวบอ่ะ
เก้าขวบ
ใช่เก้าขวบเลยอ่ะ
เก้าขวบ
เจ็ดขวบนะเจ็ดขวบนะ
เก้าขวบ
เออเก้าขวบเลย
หนูไม่รู้
อ่ะหนูไม่รู้
หนูไม่รู้หนูโตมาหนูก็เดินได้เลยหนูเดินมาจากตรงนู้น
หนูเก่งเกินไปหรือเปล่า แล้วมีแบบประชาชนไหม
หนูไม่มีอะไรเลย
นี่หนูเป็นต่างด้าวหรือเปล่าเนี่ยพูดไม่ค่อยชัดเลย
พูดไม่ค่อยซัดเลยเราเราก็
มามี
ใช่
ใช่ย่อยนะเราเราไม่ค่อยซัดเลย
มามี
จ๋า
พี่เขาว่าหนูเป็นต่างด้าว
นะเราว่าเขาเป็นหมาบ้าเหรอ
ฮะ
มามีพูดอย่างนั้นเหรอถ้ามา
ก็เราบอกอย่างนั้นน่ะ
หนูพูดตามมามีมามีบอกว่าพี่เป็นหมาบ้า
ไม่ใช่ครับ
มามีบอกว่าพี่เป็นหมาบ้าหนูก็จะบอกว่าพี่เป็นหมาบ้า
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่ากัดหนู
นู่นไงคนนู้นอ่ะ คนนู้นเป็น
ไม่ได้เป็นหมาบ้านะ
แล้วพี่เป็นอะไรคะพี่เขา
เขากำลังคิดอยู่ว่าเขาเป็นอะไร
พี่เขาต่อย ต่อยต่อยบอกต่อยต่อยกันเก่งจังเลยอ่ะ
ต่อยไม่เป็นเลยค่ะ
หนูก็ต่อยไม่เป็นเลยพี่เขาไม่เจ็บหรอ
ไม่เจ็บมั้ง สวัสดีค่ะสุดหล่อ
ว้าวมามิหนูจะทำเสียงแบบนี้สวัสดีค่ะสวย
เฮ้ย
สุดหล่อมีแฟนหรือยังคะ
ไม่ไม่ไม่มีครับ
อะไรเนี่ย
มามิทำเป็นหนึ่งสวัสดีค่ะสวย
ไม่ใช่ต้องสวัสดีครับสุดหล่อสิเนี่ยพี่พี่เราเป็นผู้ชาย
สวัสดีค่ะสวย
ใช่เลยครับสวย
หนูพอจะคุยกับเขาได้แล้วใช่ไหมคะแบบหนุ่มๆมามิ
ๆอะไรนะนุ่ม
หนุ่มหนุ่มหนุ่มหนูจะเดินเข้าไปแล้วบอกว่าสวัสดีค่ะสวย
โดนเลื้อนกลับนะโดนกลับนะโดนกลับโดนทำกลับนะโดนมันบ้ากลับเลยนะ
ๆใช่ หนูจะหนีไม่ทันนะใช่
รองเท้าพี่รองเท้าพี่น่ารักเปล่า
แล้วล่ะพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
รองเท้า รองเท้าพี่น่ารักชะมุดเลยอึชะมุดเลยอึมามิอึแปลว่าอะไรเหรอ
อือเหรอ
นะ
ที่มันออกทางตูดเราอะ
แล้วมามิจะหาได้ไหมคะหาป๊าป๊าให้พี่ๆได้ไหมคะ
หนูมีแม่แล้วเหรอ
หนูไม่มี
อ้าวเมื่อกี้หนูเรียกเขาว่าหมามี
นี่หนูหนูมามิ
หนูอยากได้พ่อยัง
พี่จะเป็นพ่อให้หนูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นให้เลย
เป็นพ่อให้ด้วย
ใช่นี่ไงนี่แม่นี่พ่อเนี่ยได้ละครบเลย
เพราะหนูมีพี่ชายด้วย
อันอันนี้ต้องดีลกันเองแล้วล่ะ
มามิป๊ามิส่วนพี่ชายก็
ก็
ปิ๊งปิ๊ง
ฮะ
ทำตาปิ๊งปิ๊ง
ถ้าหนูเรียกมามิป๊ามิพี่ชายหนูก็จะเรียกปิ๊งปิ๊งไงปิ๊งปิ๊ง
เจ็บคอบิ๊กพี่อันนั้นไม่น่าใช่
ป๊ามิไปหามามิ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ยังไม่รู้จักกันเลย
เอ้า
เพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้รู้จักกันพร้อมที่เจอหนูนั่นแหละ
หนูว่ามันคุ้มออกนะคะถ้าแบบปิ๊งมีหนูเป็นลูกแบบปิ๊งก็ได้มามีด้วยแบบปิ๊งได้หนูเป็นลูกแบบปิ๊งได้
ยังไม่เคย
พี่ชายหนูด้วย
ยังไม่เคยคุยกันเลยโอ้ยลูกแค่ลูกบ้านนี้คนเดียวก็เลี้ยงไม่ไหวแล้ว
อันนี้ลูกของแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้พี่สาว
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อหมูฟางหนูชื่ออะไรเนาะ
หมวกฟาง
หูคัง
อ๋อหนูชื่อหมวกฟางค่ะ
แล้วทำไมชื่อหมวกฟางไม่ใส่หมวกฟาง
หนูหาแล้วค่ะแต่มันไม่มี
ฮะ
มันเหมือนพี่เคยเหมือนพี่เคยใส่เลยอะ
จริงเหรอ
เคยใฝ่อะไรคะ
หมวกฟางอะเหมือนเคยใส่อยู่นะ
ใส่ไปไหนอะออกทะเลเหรอ
ไม่เคยแต่งเล่นๆแล้วเจอหมวกฟาง
ของผู้หญิงมันไม่มีปะ
นี่ไงหมวกฟาง
มันหมวกไม่มด
มโนเป็นฟางก็ได้
โอเคแล้วหมวกมโน
เพื่อนมีเรื่องกันที่ลานชายหาดเดี๋ยวมานะ
เจอกันค่ะป๊าป๊า
ครับ
เจอกันครับอันนี้อันนี้เรียกเรียกป้าจริงนี่ไม่ดีนะ
ทำไมคะหนูไม่น่ารักเหรอ
น่ารักครับหนู
หนูเป็นลูกสาวให้ก็ได้ค่ะ
อันนี้จริงจังหรือเปล่า
แล้วป๊าป๊าอยู่ที่นี่ตลอดเลยเหรอ
อยู่ตลอดครับอยู่ตลอดเลย
โอ๊ย
ก่อนหน้านี้เล่น roleplay แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เล่น
แล้วไม่ป๊าป๊าไม่ได้หนัก
เหนื่อยก่อนหน้านี้เล่นอยู่วัดแล้วมันเหนื่อยแล้ว
แล้วป๊าป๊าก็เลยมานี่เหรอ
ใช่ครับมาลองแบบจริงจังหาต่อยจริงจังดู
ป๊าป๊าไม่เจ็บเหรอ
ไม่ไม่ไม่ก็จะต่อยแพ้ดิต่อยแพ้ก็เจ็บต่อยชนะก็ไม่เจ็บไหม
ป๊าป๊าสู้ๆนะ
โอเคครับ
ได้ลูกอีกแล้วเหรอ
อืมได้ลูกใหม่เลยเต็มบ้านแล้ว
ป๊าป๊าเราเลื้อนนะ
ใช่เลื้อนแบบคันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูเดินกว่า
ขี้เลื้อนแบบมาเลย อืม
หนูจะเดินเข้ามาแล้วหนูก็จะบอกว่า
ไปนี้ ว่า
สวัสดีค่ะสลา
ผ่านเลย
หนูทำแบบนี้มันแมสพอแล้วยัง
แบดมากลูก หมวกฟางลูฟี่
ป๊าป๊าจะไปทำธุระไหมคะ
ไม่มีแล้วมโนเฉย
เอ้า
เปล่าเมื่อกี้มันมีคนโพสต์บอกว่าหาหนุ่มคุยลานชายหาดก็เลยว่าจะว่าไปแต่หนูคุยพอดีก็เลยไม่ได้ไปอยู่คุยกับหนูก่อน
ป๊า ป๊าป๊าไปหามัมมี่ให้หนูก่อนก็ได้ค่ะ
มีเต็มแล้วมีแบบเต็มเมืองเต็มบ้านเต็มเมืองเลยอะ
แล้วหนูคลอดมาจากใครอะ
<laughs> คลอดมาจากใครอ๋อไม่รู้อะ
ป๊าป๊าหนูหนูเป็นคนหนูไม่ใช่ขี้เล็บนะคะ
ก็หนูเป็นคนไงแล้วแต่แล้วแต่จังหวะว่าว่าคนไหนจะเป็นแม่
แล้วหนูต้องเรียกแม่ทุกคนเลยเหรอ
ถูกไม่ต้องจำชื่อหรอกเรียกแม่ไปก่อน
อันนั้นแม่หรือกาชาปองอะ
ไม่ไม่ไม่คือเจอเจอคนไหนหนูหนูหนูไม่ต้องจำชื่อเลยหนูเรียกแม่อย่างเดียวจำง่ายไหม
ป๊าป๊าชื่ออะไรนะคะ
ชื่อแม็กครับชื่อแม็กหนูชื่ออะไรนะสรุป
หนูชื่อหมวกฟาง
หมวกฟางหนูหมวกฟางหนูเล่นเฟซไอซีเปล่าขอเอาไปส่องหน่อยได้ไหม
<laughs> หนูไม่เล่น
จากใจคนเลี้ยงงูสิง
จัดได้คนเลี้ยงไก่แจ้เลย
ปากแดงแดงจะไว้ใจในกา
ไม่ได้
หน้าสวยๆจะไว้ใจในกา
ไม่ได้
หน้าสวยๆจะไว้ใจในกา
ไม่ได้โห ป๊าป๋าหนูจะไปเดินไปดูตรงนู้นน่ะป๊าป๋าอย่าดึงหนูอย่าห้ามหนูอย่าล้างหนูอีกนิดเดียว
อย่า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  ไหนอะคนไหนอะคือหาหาหาอะไรต่อย
หนู จะเดินไปตรงนู้น
โอ้สูตรนี้แบบโคตรแดง
ฟังเป้าฟังเป้าเพลงอะร้อง
เจน่าไปแล้ว
ป๊าป๋าหนูจะฟัง
เพลงกล่อมเด็กให้ฟัง
นี่ป้านี่ป้า
หนูจะฟัง
ขยับมาตรงนี้นิดนึงได้ไหม
สวัสดีครับป้าป้า
นี่ไง
สวัสดีครับ
มาร้องตัวนี้
ไก่จ้าได้ยินไหมว่าฉันใคร
เขาชื่อนีโม่ใช่ปะ
ใช่
ป๊าร้องเพลงเพราะที่สุดในโลกเลยอ่ะ
เรามีอะไรถามอ่ะ
ใช่ใช่
โลกของหนูคนเดียวนะ
ว่าไง
มานี่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังดูเอาไปพิจเก็บไปพิจารณา
วางก่อนวางวาง
พอพอจังเลย
<coughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ที่สุดเลย
ไม่ไม่เบรกกันบ้างหรอ
ครับ จบแล้วครับขอบคุณครับ
ที่สุดในโลกเลยค่ะหนูไม่เคยฟังเพลงที่ไหนเพราะขนาดนี้มาก่อนเลยฟังแล้วเจอแต่ความว่างเปล่าเข้ากับซีนอารมณ์สุดๆเลยป๊าป๋า
โอ้เราร้องก็แบบอินไง
หนูชอบเพลงนี้อ่ะ อุ้ย
อ้าวได้ฟังเพลงเฉย
ในวันที่ความรักสอง เรานั้นไปต่อ ไม่ไหว
ไม่แปลกใจเลยทำไมมีลูกเยอะ
ในวันที่ใจของเธอ เปลี่ยนผันไปไม่เหมือน ก่อน เราคงมาไกลได้เท่านี้ หากฉันไม่ได้อยู่ดูแลเหมือนวันก่อน ช่วยบอกได้ไหมว่าจะเข้มแข็ง หากฉันไม่ได้อยู่ข้างเธอ ดังวันวาน โอ
กูเปง
ครับ
้ อยา
ไม่มา
กเจอ ขอให้เธอ
โหร้องเพลงเพราะมาก
ได้เจอ แต่คนที่แสนด
ไม่มา
ไม่มาแล้วเฉย
ี อยาก
ๆแล้วน้องเราไปไหนแล้ว
ได้ไปเจอใคร
ไป
ที่ทำร้ายหัวใจ
น่าจะอยู่นู่น มันมีจุกแกมาแล้วคนไหม
ขอให้โลกใบนี้ใจ
มีนี่ปะ
ดีกับเธอ
หมวกเปิดอันนี้อ่ะหมวกเปิดใส่ใส่ตังอ่ะ
ในวันที่ไม่มีฉันอยู่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
มีร้องเพลงเพอแล้วเนี่ย
ขอให้โลกใบนี้ไม่ทำร้ายเธอ ในวันที่ไม่มีฉันอยู่ จริงๆตอนนั้นก็ดี จริงๆใจฉันไม่อยากเสียเธอ
<laughs>
ไป
ขำตาเต้นได้ปะ
แต่การเวลาใจร้ายเหลือเกิน ที่นำพาเธอให้ไกลจากฉัน โอ้การเวลาใจร้ายเหลือเกิน ที่ทำให้ใจของเธอ เปลี่ยนไป
คุณพระ
อยากจะ ขอให้เธอได้เจอ แต่คนที่แสนดี อย่าได้ไปเจอใคร ที่ทำร้ายหัวใจ โอ้โอ้ อยากจะ ขอให้เธอได้เจอ แต่คนที่แสนดี อย่า ลืมเนื้อเพลง
ร้องเพลงเดย์ได้ไหม
แฟนเดย์ร้องไม่ได้ครับเพลงเร็วเกิน
โห
กับเธอ ในวันที่ไม่มีฉันอยู่ ขอให้โลกใบนี้ไม่ทำร้ายเธอ ในวันที่ไม่มีฉันอยู่
ก็คือสุดขาวเต้นเข้ากับเพลงมากเลย
อืมพับจอกลับมาดูอีกทีก็คือหมอลำอะต้องร้องเพลงหมอลำอ่ะอืมเพราะที่สุดในโลกของหนูยังลูก
พอที่สุดในโลกของหนูเลย ป๊า
พระป่าด้วยนะ